สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เราพาไปบุกเต็นท์ของนางยักษ์ นะ โอเคครับ เต็นท์ของนางยักษ์ครับเดี๋ยวมาบุกพื้นที่ว่านางยักษ์เป็นอยู่จังไหนครับ มีเสาไฟ
จ้า
ครับ
ว่างแล้วค่ะ
ครับ นี่ครับผมนี่คือ คำของนางยักษ์ครับ
พี่อภัยมานี่ เอามาเถอะนี่หลังหันพี่อภัยมานี่คือตามหานางยักษ์เพคะ
แอบมานั่งเครื่องพี่เพราะว่า
วะ
ถ้าผู้จักไฟ
เออ
มาตามหานางยักษ์เดี๋ยวพอมาหาหอดหมองเพราะว่าปกติในเรื่องนางยักษ์สินำหาพระอภัยมณี
อ่า
แต่ว่ามื้อนี้คือพระอภัยมณีมานำหานางยักษ์ครับ
พี่อภัยให้
นางลง เออ
วะ
แม่นบ่ดับไฟกันแล้วข้างนี้
เราไปกันแล้ว
ผู้ชายมาหาก็เป็นดับไฟ
เออ
ให้
เดี๋ยวนะคะ
ให้ว่าสั้นว่าซี่ซับไปพี
เออ
ให้ถามแน่
ครับ
ปีนั่นเอาไปเสื่องไป
<laughs> เสียงไว้แล้วแต่ว่าเสียงให้หูผู้เดียวเพราะว่ายันคนเอาไปเสียงอีกมันสิหาบ่เห็น
อย่าเด้ออย่าเล่นกับระบบกระเทยเด้อ
เออยังว่าอยู่
เมื่อคืนได้ยินแววๆบ่
เออ
กูสิฮักปีทิมอยู่ว่าซั่น
<laughs>
กระเทยว่าหัวเธอสิหายได้สิหัว
เออ มีคนถามว่าอย่าเป่าหลายเป่าพ่อเหี่ยวๆพ่อปะนะให้เราได้เต้ยปะนะ
ว้า
เลยบอกว่า
อุ้ยแต่ว่าเมื่อคืนเธอเล่นดีมากเธอเล่นดีมาก
พี่เหมียวก็ส่งอารมณ์ดีครับเมื่อคืนก็คือ
เธอส่งอารมณ์ดีแบบ
เป็นฉากที่แบบว่าทุกคนบ่คิดบ่คาดฝันเพราะว่ามื้อก่อนเฮาบ่ได้เต็มเนาะครับ
เธอต้องเชือดฉันให้ได้นะ
แล้วเมื่อคืนคือใส่อารมณ์ส่งอารมณ์ใส่กันแบบก็คือ
เธอต้องแบบ จับจุดกันได้แล้ว
ก่อนสิออกจากงานคือบอกกันแล้วบอกกันดีลกันแล้วครับพี่น้องก็คือแบบ
ค่ะ
อยู่ใส่ร่มพี่มิวก็เออเอารอบนี้เอาตามที่พี่มิวเข้าใจแล้วกันแค่เข้าใจจริงๆมันเลยกลายเป็นแบบ
ค่ะ
มันเลยทรงกันแม่นครับ
เข้า ส่งกัน
แต่ก็ยอมรับเลยครับพี่มิวแบบสุดยอดเพราะว่า คือพี่เพิ่นบ่เคยอยู่หมอลำหมู่อะ
เด้อบังพัดลมบังพัดลม
บ่เคยอยู่หมอลำหมู่อะ
เออยืนได้
เรา ไม่อยู่หมอลำหมู่เราได้เฮ็ดปันเฮ็ดได้ปานนี้แบบยอม เยี่ยมเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สำหรับแค่นี้ ครับแค่แต่ขนาดแค่รู้สึกว่าเจ้าของอยู่หมอลำหมู่มาก็ยังบ่ได้แบบเก่งได้ปานนี้
ค่ะจริงๆเรามื้อนี้มีการสัมภาษณ์ออกสื่อ ข่าวลูกทุ่ง
อืม
กับพูดถึงแคนอยู่ค่ะว่าสงสารแคนเพราะว่าพี่น้องลางคนก็จะมีดราม่าว่าน้องว่าอันต่ำ
แม่น ครับ
เรียนใหม่อิหยังจั่งซี้น่ะค่ะแต่ว่าก่อนอื่นหนูต้องขอแจ้งในความเป็นจริงเลยเว้าให้พี่น้องสู่ฟังเลยว่า
ต้องให้พี่มิวแจงเลยเพราะว่าแค่แจงไปแล้วเพิ่นกะบ่เอาปานใด
คือว่าปกติแล้วเนี่ยคีย์เพลงผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยผู้หญิงเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ชายร้องสูงมาผู้หญิงจะไม่รอด
อืม
โดยให้พี่น้องแฟนเพลงลองใช้การฟังเบิ่งว่าท่อนฮุกอะน้องฟ้าใสร้องนี่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเราเลยมีการคุยกันแล้วก็ขอคำแคนว่า
อืม
ช่วยน้องได้ไหมในการลดคีย์ลงแต่คำแคนอาจจะต่ำแล้วก็แกว่งบ้างเพราะว่ามันต่ำฝืนคีย์เจ้าของจั่งซี้แหมค่ะเหมือนกับคนเสียงแหบหรือคนที่เสียงมันคนเรานี่คีย์ของคนเราเนี่ยค่ะจะบ่คือกันในการถนัดแต่ละคีย์น่ะค่ะ
ขี่ลง แม่น อืม แม่นครับ
เหมือนหนูเนี่ยจะถนัดเพลงแม่สิริพร อำไพพงษ์ถนัดวิวถนัด แม่จินตหราแต่ว่าให้หนูไปร้องแบบคีย์ต่ำต่ำจั่งซี้ ก็แย่คือกันบัดนี้มื้อนั้นคือว่าเราขอกันว่า ขอลงคีย์ต่ำกว่านี้ได้ไหมเพื่อช่วยน้อง เพื่อช่วยน้องฟ้าใสในการดันให้มันถึงเราอยากให้มันเป็นโชว์ที่ลงตัวหมิวเองก็บ่ได้อยากให้มันเป็นโชว์ที่แบบว่ามีโชว์แบบเด่นแค่ตัวใดตัวหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะ
ฟ้าใส ห้ามเปรียบเทียบจั่งซี้เนาะ
แม่นแม่นค่ะก็เลยตกลงกันไว้ผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้ลดคีย์ลงเพื่อที่จะซ้อมแต่ว่าเป็นห่วงน้องคำแคนตรงที่ว่าพอมันต่ำมากๆอะค่ะมันจะดันยาก
แม่น
มันจะดันยากยากยากมากแล้วเสียงข้างในน่ะมันจะไม่ออก
แม่น
แม่นค่ะ
บางคนก็ว่าอั่นคีย์เพลงร้องเพลงคือจั่งสวดมนต์แต่พี่น้องก็ต้องเข้าใจเดะว่าถ้าต่ำมันจะเป็นจั่งซั้นเพราะว่า
ผีเสื้อสมุทรเจ้าหงใจอ้ายมันสิแบบว่ามันสิ
แม่น แม่น ด้วยเนื้อเพลงเนาะพี่เนาะด้วยเนื้อเพลงมันพร้อม
แม่นค่ะแต่ถ้าสูงไปกว่านั้นก็คือนางเอก
แม่นครับ
นางเงือกนี่
ก็จะสูงขึ้นไปอีก
จะสูงขึ้นไปอีกเพลงนี้ค่อนข้างยากมากๆค่ะเพราะว่าอยู่ในห้องอัดนี่เธอเชื่อบ่เพลงอันนี้ อันวรรค น้ำตาพังย้อยอะพี่หมิวอยู่ประมาณ3-4 ชั่วโมงถามพ่อเอได้เลย เพราะว่าพี่หมิวติดร้องกับดนตรีสดแล้วจังหวะมันบ่ได้
มันบ่คือกัน
แล้วก็อารมณ์เพลงมันบ่ได้แล้วยิ่งเป็นท่อน viral อะ แล้วมันต้องใส่พลังแบบตะโกนอยู่ในหั้นว่าแบบ อกแตกสลายอย่างเงี้ยแบบต้องร้องแบบให้ได้แล้วสลายอยู่อย่างนั้นน่ะ ประมาณแบบเป็น2 ชั่วโมงอะ
เห็นพี่ก้อยเว้าอยู่ว่า มันเหมือนเพลงที่เหมือนจะร้องง่ายแต่ว่าพี่ก้อยว่าพอเข้าห้องอัดแล้วพี่ว่ามันบ่ง่ายเลยพี่ก้อยว่า
ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยตอนนั้นถือว่าแต่ว่าก้อยนี่ต้องชื่นชมเลยเดะ
อืม
ก้อยเป็นคนที่มีเทคนิคในการฟังค่อนข้างที่จะ อย่างงี้เลยอะ ก้อยเป็นอีกศิลปินหนึ่งคนที่
แค่ก็ถึงว่า
เข้าใจเข้าใจใน
ชั่วโมงบินแล้วก็การร้องเพลงเนี่ยในมุมของแค่ก็สิให้เลยพี่ก้อยพี่หมิวเนี่ยก็คือแบบเต็มร้อยเลยสำหรับการร้องเพลงคือจะต่างคนต่างมีเทคนิคคนละแบบอะ
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
ที่แบบ ที่แบบ
หมิวกับก้อย
เป็นตัวตนของที่สุดอะ
สิแจงกัน คือหมิวถ้าจะให้หมิวร้องแบบ เป็นหน้าสิกลงจั่งซี้หมิวสิไปบ่เป็นหมิวสิปรึกษาก้อยว่าเธอมันสิไปแบบนี้เธอฉันสิเล่นแบบนี้ก้อยจะสอนก้อยจะสอนในตรงนี้ก้อยก็จะถามหมิวว่าเรื่องรำนี่มันรำจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะคือเราแจมกันเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
อืม แม่นครับ เหมือนแชร์
เราอยู่กันแม่น หมิวถึงหมิวเวลาหมิว ไปไสก็ช่างหมิวสินึกถึงหมู่ตลอดเลยเพราะว่าอยากให้หมู่ไปนำกันอยู่นำกันให้รักแพงกันจั่งซี้แหมค่ะ แม่น
คือว่าแล้ววงมันก็ใหม่ก็สู้กันไปสู้นำกันเนาะพี่เนาะแม่นเข้าใจเลย
เนาะเนาะ
เข้าใจเลยเข้าใจมุกแบบหลายๆอย่างเพราะว่าหนึ่งถามว่าแค่น้อยบ่ดราม่าที่แรกน้อยอยู่ครับเพราะว่ารู้สึกว่า เป็นแบบ คือว่าเนาะห่าลางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เข้าใจเรากับการที่เราซ้อมกับ
คือแฟนเพลงเขา มิวอยากให้ในมองในอีกมุมหนึ่งว่าแฟนเพลงเขามาหวัง
อืม
เขาหวังกับโชว์เรามากๆค่ะ
แม่นครับ
เขาเพิ่นหวังกับโชว์เรามากๆมันเลยเฮ็ดให้เรายิ่งกดดันไปอีก
แม่นครับ
ยิ่งทำการบ้านหนักไปอีกฉะนั้นแล้วก็ มิวเองก็ พยายามที่สิ ปรับคือกันแล้วก็เป็นโจทย์ยากคือกันว่าการสิรักษาหรือการสิจั่งซี้ไปตลอดจั่งซี้แหมค่ะก็ค่อนข้างที่จะเครียดคือกันบ่ต่างกันกับคำแคนซึ่งหมิวก็เข้าใจคำแคนมากมากเลย
ครับ
เพิ่นมาให้ความหวังเราหลาย
แม่นครับ
ค่ะก็ดีใจเดะบ่แม่นว่าบ่ดีใจเดะ
ดีใจครับดีใจดีใจแบบมากๆเลย
ดีใจดีใจมากๆจนตั้งตัวบ่ทันลางเทื่อ
แม่นครับแม่นกับกระแสตอบรับนำเนาะจนว่าตั้งตัวบ่ทัน
จน เนาะ เขาก็ตามหานะว่าพี่พามารีเป็นใครเพราะว่าเขาสิไปลัก
ก็อยู่หลักปีบ่
ปี เขาสิไปลักปีค่ะตอนนี้ทีมงานมีการเสื่อมปีแล้วเรียบร้อยนะคะ
<laughs> ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่มิวครับผมที่ให้แบบออกมาช่องแทน
ค่ะยินดีมากๆค่ะ ก็มีอะไรก็พูดคุยกันแล้วก็มีหยังผิดพลาดตรงใดเรามาคุยกันมาแจมช่วยกันเราสิปังไปนำกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสรุปอีกรอบหนึ่งหน่อยที่แบบใจปมดราม่าที่ว่า พระอภัยมณีเสียงไม่ถึง ให้น้องมิวสรุปให้อีกรอบหนึ่ง
มันเกิดจากการลดคีย์ค่ะ
เกิดจากการ
เพื่อให้ ตัวของนางเงือก แล้วก็ผู้หญิงแม้กระทั่งหมิวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการดันคีย์ให้มันสูงได้ให้มันถึงโน้ตประมาณนี้ค่ะ
ก็เลย
ก็เลยต้องขอน้องคำแคนให้ต่ำลงซึ่งมันเป็นคีย์ที่น้องไม่ถนัดเลยตั้งแต่วันแรกที่น้องพูดน้องก็บอกว่าแบบใหญ่มันคือต่ำแท้อะไรเงี้ยทั้งๆที่มันคีย์ของน้องต้องสูงกว่านั้น ใช่ผู้ใดบ่เชื่อลองไปเบิ่งโชว์ที่เพลงน้องร้องเพลง เร็วๆหรือเพลงที่แบบเพลงหมอลำที่น้องร้องเปิดโตก็ได้ แม่นค่ะเพราะว่ามันจะต่างกันมากกับเพลงนี้
แม่นเนาะครับต่างคนต่างมันก็ถนัดบ่คือกัน
แม่นแม่นค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็ชินค่ะเพราะว่ามันแล้วก็ชั่วโมงฝึกมันน้อยชั่วโมงฝึกเนี่ยแค่มื้อเดียวค่ะอันนี้สมมุติว่าพรุ่งนี้จะเปิดวง
แม่นบางคนเพิ่นจะบ่รู้เดะว่าเราซ้อมเพลงนี้จั่งซี้พี่มิวต้องกระจ่างให้เพิ่นเห็นเลยว่าเราซ้อมมื้ออีจักมื้อจริง
แม่น
ซ้อมเมื่อเดียว
วันเดียวจริงๆค่ะก็
ๆวันเดียวจริงๆเลย
เก่งมาก
คือทีมงานตอนนั้นเวทีเครื่องเสียงเนี่ยอยู่ที่สำนักงานใหญ่เสร็จแล้วเราจะย้ายไปที่สนามกีฬา
เปิดวงบ่ครับเปิด
คุณครูชาติมีการเตรียมวันสุดท้ายพอดีเลยแล้วแต่ว่าเนื้อเราได้มาก็จริงแต่ คือเรามีการ
เราไม่ได้ซ้อมใส่ดนตรีเลย
เราไม่เคยซ้อมใส่ดนตรีเพราะดนตรีมันยังไม่เสร็จที่จริงเพลงนี้มันต้องมีก่อน
อ่า
เปิดวงแต่ดนตรีมันยังไม่เสร็จอะไรหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัว
แม่น
แต่ว่าเขาก็เลยเอามาแทรกเพิ่มอีกคิวนึง
อ๋อ
แล้วทีนี้อยู่ๆมันก็เลยกลายมาเป็นไวรัลมันก็เลยแบบ เป็นความหวังของทุกคนแม่นค่ะ แต่ว่าต่อไปก็สิพัฒนาค่ะ สัญญาว่าพวกเราสองคนก็สิพัฒนาให้มันดีกว่าเก่าแล้วก็สิใส่ใจมากกว่านี้ แล้วก็สิไปเก็บรายละเอียดที่พี่น้องติชมบ่ว่าสิเป็นแบบ ให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ คือหนูกับคำแคนก็จะพยายาม ทำในสิ่งที่พี่น้องบอกพี่น้องสอน เหมือนกับว่าคำแคนตรงนี้ต้องปรับแบบนี้หนูเชื่อว่ามื้อนี้น้องเขาก็ใส่ใจมากๆเลย ใส่ใจเหมือนแคร์มากๆ เขาจนแบบอยากปรับตัวเองอยากทำให้มันดีที่สุดหนูเชื่อว่ามันแค่ชั่วโมงบินมันชั่วโมงซ้อมของอยู่บนเวทีกับสำหรับเพลงเนี้ย มันน้อยเฉยๆเดี๋ยว ถ้าผ่านไปยาวไปยาวไปหนูเชื่อว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ดีที่สุดสำหรับคำแคนด้วย
แล้วก็เนื้อเพลงค่อนข้างเยอะมากเลยนะของคำแคนท่อน
แม่นครับท่อน
เนี่ย
ยาว
แม่นครับท่อนนี้
เรามีเวลาซ้อมมื้อเดียวใช้ดนตรี
แม่นครับกับมือซ้อมที่เราซ้อมแบบจริงๆกับดนตรีดนตรีก็ทันได้เข้ากันไปเนาะครับพี่แล้วก็ พากันงงๆพากันแบบ คือปนใส่กันเลยอะ
ขนาด อันนี้มิวเองอ่ะคันเสื้อบ่มิวยังร้องผิดท่อนเลยมิวยังร้องผิดคำเลย ที่เป็นไวรัลอะมีเพลงอ่ะ น้ำตาพังย้อยไอ้ถิ่มลูกน้อยกับเมียนอกพี่ถึงเฮาอยู่กินกันมานานปีเนื้อมันจะเป็นแบบนี้
ครับ
มิวอะยังร้องผิดเลยเพราะว่าอย่างมันเวลามัน
เวลาซ้อมน้อย
แม่นครับเวลาแล้วก็ด้วยความที่เราแบบ
แมนค่ะ
ตั้งใจโพดบ่อยากให้มันผิดพลาดเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าว โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวแค่ไปเตรียมตัวเพื่อจะขึ้นโชว์พี่มิวกับซิเดขึ้นเตรียมตัวแล้วขึ้นโชว์แล้ว
โอเค ค่ะ
ครับขอบคุณ
ไว้พ้อกันใหม่ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่มิวด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองคนนะคะขอบคุณคำแคนขอบคุณน้องมิวนะคะ